สวัสดีครับ วันนี้เรามาถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองลองดูนะครับ ใช้ประแจเบอร์ 15 นะครับที่รองน้ำมันแล้วก็น้ำมันเครื่องเชลแอดวานซ์ 10W40 นะครับก็แล้วแต่ยี่ห้อที่ทุกท่านจะเลือกนะครับกระป๋องนี้ราคาประมาณ 160 บาทนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ใช้ประแจเบอร์ 15 นะครับขันน็อตที่ยึด ห้องน้ำมันเครื่องด้านล่างออกนะครับ ก็ ขันจากขวาไปซ้ายนะครับ ไปด้านซ้ายมือเนาะ ขันจนกว่าเกลียวน็อตตัวผู้ที่ยึดไว้จะออกมานะครับ แล้วก็เตรียมที่รองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ใช้แก้วนะครับ แก้วขวดน้ำโค้กขวดน้ำเปล่าได้นะครับ มาไว้สำหรับรองน้ำมันเครื่อง รอบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทั่วไปเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ 2-3,000 กิโลเมตรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อน้ำมันเครื่องที่เราใช้อายุการใช้งานของรถนะครับ ก็อาจจะแตกต่างกันออกไป ถ้ารถใหม่คุณภาพนะครับของเครื่องของอะไรก็ยังอาจจะดีอยู่ แต่ถ้ารถเก่าไปแล้วการทำงานชิ้นส่วนต่างๆ ก็จะหนักขึ้นนะครับ ก็อาจจะ ใช้เวลาในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเร็วขึ้นนะครับ กว่ารถทั่วไปรถใหม่ที่ใช้กัน ก็ต้องหมั่นเช็คเรื่อยๆนะครับสำหรับน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์บางทีเกิดการระเหยเกิดการซึมตรงท่อหรือตรงเกลียวต่างๆ ก็อาจจะทำให้น้ำมันเครื่องแห้งได้ พอน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ ก็จะไม่มีสิ่งเข้าไปหล่อลื่นในห้องเครื่องทำให้เครื่องพังนะครับผ่าเครื่องหมดหลายพันนะครับ ก็เคยโดนมาแล้ว หลังจากถ่ายน้ำมันเครื่องเดิมออกจนหมดก็ใช้น็อตตัวเดิมนะครับ ขันเข้าไปยัง จุดยึดตรงใต้ห้องเครื่องนะครับ ก็ใช้ประแจตัวเดิมครับเบอร์ 15 ขันเข้าไป ขันย้อนกลับทางเดิมนะครับ ตอนขันออกขันจากด้านขวาไปด้านซ้าย ตอนเข้าก็ย้อนกลับนะครับจากซ้ายมาด้านขวา โดยใช้ตัวเราเป็นที่ตั้งนะครับ รถเวฟคันนี้อายุใช้งาน 10 กว่าปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้เดินทางนะครับ ไปกับศรีสะเกษ101ประมาณ 250 โลนะครับ ก็ไกลพอสมควรแต่รถก็ยังวิ่งได้สบาย การดูแลปฏิบัติบำรุงนะครับ จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรามากนะครับเพราะเดินทางบ่อย หลังจากขันน็อตยึดห้องเครื่องเสร็จนะครับ ก็นำน้ำมันเครื่องมาเติมนะครับ จะใช้กรวยหรือว่า ใช้ความชำนาญเฉพาะตัวนะครับ เทลงไปเลยก็ได้นะครับ แต่ก็อย่าให้หกนะครับ เสียดายของน้ำมันเครื่องก็มีหลายเกรดหลายยี่ห้อนะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับ เลือกยี่ห้อไหนนะครับ แบบ ถูกๆ แบบแพงก็มีนะครับ มีหลายระดับหลายเกรดหลายราคาให้เลือกใช้ครับ ซึ่งน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ก็สำคัญพอๆกับน้ำมันเบนซินที่เราเติมเข้าไปนะครับ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งรถก็วิ่งไม่ได้ ซึ่งหากน้ำมันเครื่องขาดแล้วนะครับ เราจะเสียเงินเยอะพอสมควรนะครับ เยอะกว่าเติมน้ำมันเบนซิน ในแต่ละวันซะอีก ทุกท่านที่ใช้รถจักรยานยนต์ก็อย่าประมาทนะครับ หมั่นเช็คระดับน้ำมันเครื่องในห้องเครื่อง นะครับบ่อยๆสำหรับการใช้งาน นะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของรถจักรยานยนต์เราให้ได้นานที่สุด สังเกตดูครับทุกหยดคือความแรงเราบีบให้หมดจนไม่เหลือ แม้แต่หยดเดียวนะครับ เพื่อนๆที่ใช้งานรถจักรยานยนต์ประจำนะครับ ก็ลอง ทำดูครับวิธีนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ ทุกคนสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองได้ ลองไปทำกันดูนะครับ